สิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับเราทุกคน อาจจะไม่ใช่เงินทองหรือทรัพย์สินอื่นใดนะคะ แต่จะเป็นเวลา เพราะเวลาคือสิ่งที่เราหาเพิ่มไม่ได้เลย เวลาคือสิ่งที่มีจำกัด เวลาคือสิ่งที่มีแต่ลดและหมดไป ที่สำคัญของบางอย่างจะหมดลงเมื่อไหร่ เรายังก็พอรู้ได้นะคะ และเตรียมการล่วงหน้าได้เสมอเลย แต่เวลาที่จะหมดลงไปทุกนาที มันแทบไม่เคยมีคำเตือนให้เรารู้ เวลาก็เลยเป็นสิ่งที่มีค่าและสำคัญมากที่สุดสำหรับเรา ตอนที่เราเป็นเด็ก ครอบครัวที่อบอุ่น ไม่ใช่ครอบครัวที่มีฐานะที่ดีที่สุด แต่คือครอบครัวที่พ่อแม่ให้เวลากับลูกได้มากที่สุด เพราะเมื่อไหร่ที่เราให้เวลากับใคร นั่นแปลว่า คนคนนั้นคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา เมื่อเราโตขึ้นนะคะ สิ่งที่สำคัญกับเรามากที่สุด กลายเป็นอาชีพของเรา กลายเป็นรายได้ของเรา เพราะเราทุ่มเทเวลาให้มันมากกว่าอย่างอื่นเลย และกับคนที่เรารัก เรารู้สึกว่าตอนที่คบกันใหม่ๆเนี่ย เราอาจมีของขวัญมากมายที่อยากมอบให้กัน แต่พอคบกันไปนานๆ คนรักกันไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่า การได้ใช้เวลาร่วมกันหรอกนะคะ เมื่อถึงวัยหนึ่ง วัยนี้ วัยที่พบว่าเวลาเป็นสิ่งสำคัญ และมีแต่จะเดินไปข้างหน้า เราจึงพยายามใช้เวลากับคนที่เรารักให้มากที่สุด พยายามอยู่กับพ่อแม่ พยายามอยู่กับคนที่รักให้เยอะที่สุด เท่าที่จะเยอะได้ค่ะ เวลาส่วนมากย่อมหมดไปกับที่ทำงานหรือสถานศึกษาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ค่ะ เราปฏิเสธไม่ได้หรอกนะคะ ว่าเราใช้เวลาไปกับมันมากแค่ไหน แต่เมื่อกลับมาถึงบ้าน เรามักจะบอกกับตัวเองให้ใช้เวลากับหน้าจอให้น้อยที่สุดค่ะ เพื่อที่จะได้มองได้สบตากับพ่อแม่เวลาที่ท่านพูด ได้พร้อมฟังเวลาที่ท่านเอื้อนเอ่ย และได้ใช้เวลาอยู่กับท่านให้มากที่สุด และนานที่สุดเท่าที่จะนานได้ค่ะ ในบางครั้งสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือการหาให้เจอว่าใคร และอะไรที่สำคัญกับเราจริงๆ และการมอบเวลาที่เรามีให้กับใครคนนั้น และสิ่งนั้นสำคัญที่สุดค่ะ เพราะไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการมอบเวลาอันน้อยนิดของเราให้กับคนที่มีค่าและคู่ควรกับการใช้เวลาของเรา เพราะเวลาเป็นสิ่งมีค่า การใช้ให้คุ้มค่าจึงเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดเท่าที่เราจะทำได้